สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่วงนี้เรามาอยู่ที่อุทยานเขาใหญ่ นครราชสีมานะ วันนี้ตอนนี้เรามาเที่ยวสวนดอกไม้ที่สวยแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลย เขาชื่อว่าสวนฮอกไกโดเขาใหญ่นะฮะ วันนี้นางแบบของเราคุณแสงเลยก็ยังสดสวยเหมือนเดิม ชุดนั้นจะเข้ากับบรรยากาศของฮอกไกโดมาก ฮอกไกโดเนี่ยเป็นสวนดอกไม้ที่มีความงดงามมีหลากหลายพันธุ์นะฮะ เขาจำลองมาจากหมู่บ้านแห่งหนึ่งของญี่ปุ่น แล้วก็จะมีบ้านนะฮะเป็นทรงญี่ปุ่นอยู่หลายหลังนะฮะเดี๋ยวถ่ายดูด้านหลังนะดอกไม้นั้นมีมากมายนะมีความสวยงาม งดงามอย่างมากนางแบบเราอยู่ท่ามกลางดอกไม้ จะเห็นสวยมากเลยนะด้านหลังจะเป็นภูเขาครับนางแบบเราสดชื่น วันนี้คนไม่ค่อยมากนะ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลนี่เขาบอกต้องต่อคิว รถจะติดเยอะ วันนี้มาไม่ใช่ช่วงเทศกาล ถ้าเข้าชมก็เขาลดราคาให้จาก150เหลือ100 บาทสำหรับผู้ใหญ่ เด็กก็ครึ่งหนึ่ง เด็กต่ำกว่า6 ขวบก็ฟรีนะมีคาเฟ่หางบัตรไปลดราคาเครื่องดื่มได้นางแบบของเราก็พาชมสวนฮอกไกโดนะฮะ ใครที่มีโอกาสมาเขาใหญ่ก็อย่าลืมพลาด โดยเฉพาะพวกที่ชอบการถ่ายรูปถ่ายคลิป เที่ยวไปกับวัยเก๋าของเรา ก็จะลงคลิปเกี่ยวกับการท่องเที่ยวตลอด แล้วตรงนี้บรรยากาศดีนะเขาใหญ่เราก็รู้ๆมีขึ้นชื่ออยู่ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ มีความงดงามนะสวนดอกไม้เขานี่มีคนดูแลตลอด ไม่ว่าจะหน้าอะไรก็ยังสวยอยู่นะครับหนูนางแบบเรานี่นะยังเย็นขานี่ถ้าเป็นสมัยสาวๆนี่นะฮะคงได้มีคนเชิญไปเล่นหนังแล้วตอนนี้อายุเยอะแล้วก็เชิญเดี๋ยวไม่ให้เล่นเป็นนางเอก
บทย่าได้ไหมอะตอนนี้บทย่าได้อยู่นะ
ด้านหลังนั่นจะเป็นคาเฟ่ทรงญี่ปุ่นมีชิงช้า วันนี้ก็มีคนมาท่องเที่ยวบ้างนะแต่ไม่ถึงกับมากนะฮะ เราก็พักกันอยู่แถวๆเนี้ยนะฮะใกล้ๆกันนางแบบเรามีเล่นชิงช้าด้วยนะฮะ เพราะว่าหลานชอบเล่นก็เลย ชอบเล่นชิงช้าตามหลานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ ดอกไม้ก็มีเยอะนะฮะ พื้นที่ก็ค่อนข้างจะมากนะ ถ่ายก็อากาศร่มรื่น แล้วนี่ขนาดเราอยู่ตอนประมาณ 10 โมง ยังถือว่าอากาศยังดีอยู่ เย็นๆกลางคืนก็อากาศเย็นนิดหน่อย ตอนนี้เรามาช่วงเดือนมิถุนาก็น่าจะประมาณ 25 องศา 20 องศาตอนกลางคืนนะครับ วันนี้ก็ให้เห็นถึงฮอกไกโด เพราะมีคนก็ลงคลิปกันเยอะ ถ่ายกันเยอะนะจำลองเมืองญี่ปุ่นมา นางแบบเราจะไปยืนอยู่หน้าร้าน หน้าร้านชุดแต่งตัว เราจะจบที่ตรงร้านนี้นะฮะ จบตรงร้านนี้ โอเคครับ